สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะโอเคนะคะทุกคนตอนนี้น้องตีก็พาทุกคนเลาะนะคะเลาะมาที่ไหนเลาะมาว่ามีป่าไหมก็มีป่าว่ามีสวนไหมก็มีสวนว่ามีนาไหมก็มีนานะคะทุกคนและก็มีภูเขาด้วยอย่างที่เห็นนะคะนี่พูดตามความจริงนะคะน้องตีไม่ได้จินตนาการน้องตีพาทุกคนมาดูความเป็นจริงเลยนะคะนี่คือทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนอยู่ที่ฝั่งไทยนี่คือบ้านนาแกนะคะตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะทุกคนวันนี้น้องตีพาทุกคนมาชมบรรยากาศบ้านๆของหมู่บ้านชนบทนะคะถ้าจะพูดตามภาษาบ้านน้องตีนะคะอาจจะไม่เพราะสักเท่าไหร่เพิ่นเรียกว่าบ้านนอกนะคะทุกคนนี่คือถนนบ้านนอกเด้อจ้าเนี่ยอ่าอันนี้ภาษาบ้านน้องตีเนาะทุกคนก็ถ้าหากน้องตีพูดแบบนี้แล้วทำให้อ่าหลายคนไม่พอใจน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะอันนี้คือภาษาบ้านน้องตีเพิ่นเรียกว่าบ้านนอกเนาะแต่ว่าพูดภาษาอ่าทางฝั่งไทยเพิ่นอาจจะเรียกขึ้นมาอีกแบบหนึ่งคือถนนชนบทนะคะวันนี้น้องตีเองก็เลยอยากมานำเสนอเรื่องราวต่างๆนะคะที่อยู่เขตชนบทอยู่ที่ฝั่งไทยแต่อาจจะทำให้บางคนนะคะบางคนบางช่อง YouTube นะคะบางช่องนะคะทุกคนน้องตีไม่ได้เหมารวมอยู่ทางฝั่งบ้านน้องตีก็คือฝั่งลาวนะคะทุกคนอาจจะแบบเห็นน้องตีนะคะโชว์ความเจริญของประเทศไทยนะคะหรือว่าโชว์ความเจริญของถนนเมืองไทยอาจจะรับไม่ได้หรือบางคนอาจจะรับไม่ได้อย่างนี้ค่ะทุกคนเกิดความอิจฉาริษยาในใจหรือเปล่าอันนี้น้องตีไม่ได้ยุแย่ให้พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวจะแตกคอกันนะคะน้องตีพูดว่าเฉพาะบางคนและก็บางช่อง YouTube นะคะช่อง YouTube หลายๆช่องคนก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเมืองไทยก็ทำดีแล้วก็พูดดีนำเสนอแต่สิ่งดีๆระหว่างพี่น้องชาวลาวและชาวไทยเนาะทุกคนแล้วก็พูดถึงคนลาวนะคะคนลาวบางคนเท่านั้นนะคะไม่น้องตีไม่ได้เหมารวมหมดนะคะบางคนนะคะแต่คนลาวส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็รักและให้เกียรติพี่น้องชาวไทยนะคะทุกคนรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะเพราะว่าอะไรศัพท์และภาษาที่คล้ายคือกันพูดพูดเข้าใจกันและอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนคนลาวส่วนใหญ่นะนับตั้งแต่เฮาน้องตีจำความได้หรือว่าตั้งแต่เกิดมาเนาะรู้จักกับภาษาไทยมาเลยนะคะหรือบางคนนะคะอย่างเช่นไม่ต้องพูดไกลเลยนะคะบางคนน่ะ ยังมีเชื้อสายที่เป็นคนไทยนะคะเชื้อสายไทยก็คืออะไรคือพ่อบางทีก็มีพ่อมีแม่มีพ่อตู้แม่ตู้ทางฝั่งไทยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอย่างเช่นน้องตีก็ไม่ต้องพูดไกลนะน้องตีเป็นคนลาวส่วนแฟนเป็นคนไทยใช่ไหมคะทุกคนลูกออกมาก็เป็นลูกครึ่งไทยลาวนะคะโตขึ้นมาเขาจะเลือกสัญชาติไหนก็แล้วแต่ให้เขาเลือกเอานะคะแต่ตอนนี้น้องตีให้ลูกชายของน้องตีถือสัญชาติไทยนะคะโอเคนะคะน้องตีกลับคืนมาย้อนมาที่ความเจริญของไทยถึงเขาจะบูลลี่น้องตีหรือว่าจะเซะน้องตีก็แล้วแต่นะคะน้องตีขอนำเสนอให้เห็นถึงความเป็นจริงน้องตีพามาดูความเป็นจริงเลยน้องตีไม่เคยมานั่งอยู่บ้านพูดและจินตนาการไปเองอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้นะคะทุกคนน้องตีมาสัมผัสด้วยตัวเองมาถ่ายภาพด้วยตัวเองแล้วมารีวิวด้วยตัวเองว่าจุดไหนดีจุดไหนไม่ดีน้องตีก็จะได้รู้เลยนะคะทุกคนน้องตีไม่ได้อวยไทยแบบเอาแต่สิ่งจินตนาการนี่คือความจริงนี่คือถนนอยู่ที่ประเทศไทยถนนชนบทถนนไปนาข้างๆกับเป็นคลองชลประทานหรือว่าคลองส่งน้ำที่ไหลลงมาจากเทิงเขานะคะข้างๆขวามือซ้ายมือข้ามคลองไปก็เป็นนาข้างนี้ก็เป็นให้เป็นนานะคะข้างหน้ายังมีรถเกี่ยวข้าวนี่คือความจริงเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวรถสีข้าวรถเกี่ยวข้าวที่เพิ่นเกี่ยวข้าวนะอันนี้คือคือฝีมือคนไทยนะคะรถเกี่ยวข้าวนั่นก็เป็นฝีมือคนไทยไม่ได้ว่าจะมโนเองไม่ได้ไม่ได้จินตนาการทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรูปธรรมนะคะจับได้ต้องได้ตอนนี้น้องตีก็ขับบนถนนลาดยางที่สวยและสะดวกสบายงดงามมากๆนี่คือความเจริญของถนนเมืองไทยโดยเฉพาะอยู่เขตชนบทหรือว่าถ้าจะพูดภาษาบ้านน้องตีคือบ้านนอกนะคะทุกคนแต่อย่าแต่อย่าอ่า <laughs> อย่าเพิ่งบูลลี่น้องตีนะคะภาษาบ้านน้องตีคือบ้านนอกนะคะทุกคนแต่ว่าภาษาทางฝั่งไทยเพิ่นอาจจะเรียกว่าชนบทนะคะนี่แหละค่ะแหกตาดูซะบ้างเนาะถ้าเขาพูดอะไรที่เขาหยิบยื่นมาอะไรที่มันเป็นความจริงก็เพราะว่าไปอย่างนี่มันคือความจริงถ้าเราพูดความจริงไปแล้วบางคนเพิ่นก็เออรับไม่ได้นะคะรับไม่ได้ก็สั่งก็สร้างเถอะนะคะแต่น้องตีจะขอนำเสนอในภาพมุมมองของน้องตีที่ได้พบได้เจอได้เห็นในสิ่งต่างๆอยู่ที่เมืองไทยได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้และได้มาเปิดหูเปิดตาอย่างความเป็นจริงและได้เห็นอย่างแท้จริงนะคะนี่แหละค่ะคือเมืองไทยนะคะการพัฒนาของเพื่อนไม่เคยหยุดยั้งการพัฒนาและแผ่ลามไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น ตามไร่ตามนาตามรั้วตามสวนทางขึ้นเขาทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดทางขึ้นเขาหาหน่อไม้นะยังเป็นทางลาดยางและเป็นทางคอนกรีตนะไปหาว่าจะหาไหมหาเห็นไหมทางลูกรังลองมาหาดูนะแต่ว่าถ้าว่าถามว่าทางลูกรังอยู่ประเทศไทยยังมีไหมมีแต่หาดูได้ยากถ้าใครเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นบุญตานะทางประเทศไทยนะคะทุกคนทางลูกรังเนี่ยถ้าจะพูดถึงว่าทางลูกรังถ้าอยากเห็นจริงๆนี่ต้องเข้าไปหาเส้นทางส่วนบุคคลเนาะทางแบบทางเข้าไปอ่าเรียกว่าทางเข้าไปนาเพิ่นเองอะอย่างเงี้ยจะเห็นนะถ้าเป็นทางเชื่อมต่อหมู่บ้านทางเชื่อมต่อตำบลใครเห็นมาบอกน้องตีหน่อยนะคะน้องตีจะไปดูนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ถ้าหากน้องตีพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้นะคะน้องตีก็ยังบอกได้เลยว่านำเสนอเรื่องราวต่างๆของเมืองไทยและประเทศไทยเพราะน้องตีอยู่ที่เมืองไทยและอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเขาจะว่ายังไงน้องตีไม่สนนะคะน้องตีขอนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองก็ให้เขาอกแตกตายไปเลยนะคะทุกคนหรือข้าก็ยอมรับความจริงไม่ได้ว่าบ้านเมืองอยู่ที่ประเทศไทยเขาพัฒนาไปไกลมากจริงๆถนนหนทางทางไปไร่ไปนาเขาอ่ะไม่เป็นคอนกรีตก็คือลาดยางอย่างที่เห็นนี่แหละก็เลยพามาดูความจริงและความเจริญนำเสนอแบบนี้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะถ้าพูดถึงความเป็นจริงเนาะทุกคนอยู่ที่เมืองไทยทางไปทางมาอยู่ที่ไหนก็สะดวกสบายธรรมชาติดีความอุดมสมบูรณ์นี่สุดยอดนะคะแล้วก็และหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างที่นำใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามานำใช้อย่างเช่นการเกษตรเนาะทุกคนอ่าพูดถึงการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยอย่างเช่นรถเกี่ยวข้าวนี่ก็ผลิตเองด้วยฝีมือคนไทยเนาะนำส่งสู่ตลาดโลกเลยก็ว่าได้เป็นแบบนำส่งขายให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นลาวก็มีเวียดนามก็มีหรือหลายๆประเทศเนาะในอาเซียนที่นำส่งขายนะคะแล้วก็ยังมีอีกนะคะหลายๆอย่างนะคะเครื่องมือที่ทันสมัยอย่างเช่นรถหยอดข้าวเครื่องมือพ่นยานะคะเพื่อเพื่อนทำเป็นโดรนนะคะทุกคนเป็นโดรนเนาะเป็นโดรนเป็นโดรนน้องตีก็เคยเห็นเมื่อตอนไปเที่ยวงานเกษตรอยู่ที่อ่าอยู่ที่ขอนแก่นนะคะไปกับน้องใจน้องตีก็ได้ไปเห็นตอนนั้นแหละเครื่องมือที่ทันสมัยอยู่ที่เมืองไทยนะคะก็หลายๆอย่างอย่างเช่นรถตัดอ้อยรถปลูกอ้อยอย่างเงี้ยการใช้แรงงานคนแทบจะ ประหยัดแรงงานคนมาได้แบบเยอะมากเลยนะทั้งประหยัดแรงงานทั้งประหยัดเงินทั้งประหยัดเวลานะคะทุกคนนะคะและพื้นฐานนะคะที่สำคัญคือพื้นฐานโครงสร้างนะคะโครงสร้างที่ดีนะคะอย่างเส้นถนนหนทางนะคะการขนส่งสินค้าอย่างเงี้ยการไปการมาอย่างเงี้ยก็สะดวกสบายนะคะโดยเฉพาะพื้นที่นะคะพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ยพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวใครบ้างแกไม่อยากมาเนาะทุกคนทางไปก็ดีทางมาก็ดีสถานที่รองรับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องในนี่คือความจริงนะที่น้องตีเอามาพูดไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องในลองไปดูนะสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะน้องตีขอบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยนี่ทางไปเนี่ยลาดยางอย่างที่ไม่ต้องพูดไกลเลยอย่างเส้นอยู่ที่ชัยภูมิทางไปเที่ยวผาหัวนาคมอหินขาวจุดนี้นะทางลาดยางจนถึงภูเขาเลยภูเขาหรือว่าตีนเขาจุดชมวิวเลยนะหรือว่าเป็นทางใหญ่สูงชันเลยนะที่ขึ้นไปนะตรงที่ผาหัวนาคนะก็เป็นทางลาดยางจนถึงจุดสถานที่ท่องเที่ยวมีที่จอดรถรองรับมีห้องน้ำเข้าฟรีไม่ได้เสียตังค์ขยงขยะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะถ้าหากว่าไม่เชื่อลองไปดูนะคะหากว่าว่าน้องตีนี่มโนไม่เชื่อลองไปดูนี่คือสิ่งสำคัญดูขยะถังขยะนี่คือหมู่บ้านเขตชนบทถังขยะอยู่หน้าหมู่บ้านหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะห้าถังขยะโตเนี่ยมีถังขยะทุกหลังคาเรือนนะอันนี้คือความจริงพูดด้วยความเป็นจริงการกำจัดขยะอยู่ที่เมืองไทยนะเพิ่นทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางจริงๆคือมีถังขยะอยู่หน้าหมู่บ้านน่ะไม่ใช่หน้าหมู่บ้านหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันถังขยะต่อหนึ่งถังนะเอามาทิ้งถังขยะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งจะมีรถมาเขาเรียกว่ามีรถมาเก็บรถเทศบาลหรือเปล่าไม่เทศบาลก็อบตเนี่ยค่ะแต่อยู่บ้านน้องตีนี่เป็นเป็นอบตเนาะเป็นอบตรถอบตหรือรถเทศบาลอะไรน้องตีต้องขออภัยน้องตีก็แยกไม่ออกอะไรคือเทศบาลอะไรคืออบตนะคะทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะคะนั่นแหละค่ะถ้าใครที่อ่ารู้นะคะก็คอมเมนต์มาบอกน้องตีได้นะคะหากน้องตีพูดผิดนะคะน้องตีต้องขออภัยนะคะระหว่างเทศบาลกับอบตน้องตีแยกไม่ออกว่าอะไรคือเทศบาลอะไรคืออบตนะคะทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะถ้าหากมีข้อบกพร่องประการใดหรือคำการใช้ศัพท์ภาษาของน้องตีใช้ศัพท์ภาษาสื่อสารออกมาผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะก็มาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กด